สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม Uncle Paul สัพเพเหระ จะขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมาดูวิธีการทำ Kuerbissuppe ก็หมายถึงซุปฟักทองนะครับผม ส่วนประกอบที่จะใช้ในวันนี้ก็จะมีฟักทอง1ลูกแล้วก็ มีหอมหัวใหญ่2ลูกครับผม แล้วก็ผมจะใช้หัวมันลูกหนึ่ง แล้วก็จะมีขิงด้วยครับ ส่วนเครื่องปรุงส่วนใหญ่ก็จะมี ผงปรุงของฝรั่ง แล้วก็จะมี Pfeffer มีเกลือ แล้วก็จะมี เขาเรียกว่า Schlagsahne ก็คงจะเป็นประเภท Whipping cream แล้วก็ยังจะมี กะทิบ้านเราด้วยครับกะทิมะพร้าวที่ใช้ในการปรุง ทั้งหมด ขั้นตอนการทำก็คือเราจะต้องปอกเปลือกของ ฟักทองแล้วก็หั่น ให้พอประมาณไม่ต้องเล็กเกินไป แล้วก็ ปอกเปลือกของ ที่นี่เขาเรียก Kartoffel ก็คือ มันฝรั่งออกแล้วก็หั่น พร้อมทั้ง หอมกับ ขิงด้วยครับ จากนั้นก็ เอาลงไป ผัดด้วยน้ำมัน โดยน้ำมันที่เราใช้จะเป็นน้ำมันมะกอกผัดให้พอหอม จากนั้นก็จะเติม น้ำลงไป เพื่อต้ม ให้ Kürbis หรือฟักทองของเรารวมทั้ง สิ่งที่เราใช้ในการต้มทั้ง4อย่างนี้ ให้นิ่มพอ จากนั้น เราก็จะเติมเครื่องปรุงต่อไป เรามาดูด้วยกันครับวิธีทำ ครับผม ครับ สิ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือ ขิงลงไปแล้ว แล้วตามด้วยหัวมันครับ จากนั้นก็ตามด้วย Kuerbis หรือฟักทอง ที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วครับ แล้วก็คนให้เข้ากันดูสีสันสิครับ สวยงามมาก ซุปของเรามันจะ เหลวเกิน ก็ประมาณนี้แหละครับผม จากนั้นผมจะ เขียนลงในคลิปว่าส่วนประกอบ ที่ใช้ในการปรุงรส น้ำแล้วก็ ระยะเวลาในการต้ม ให้ฟักทองสุกประมาณเท่าไหร่ก็จะบอกตรงนั้นนะครับผม ครับผมหลังจากผ่านไป 15 นาทีปรากฏว่า ฟักทองที่เราต้มทิ้งไว้ เริ่มจะได้ที่แล้วครับผม ต่อไปนี้เราต้องการผู้ช่วยครับเราจะใช้ไอตัวเครื่องนี้ปั่นเพื่อให้ฟักทองของเรามีความละเอียด จากนั้นเราก็จะเติม กะทิมะพร้าวลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมให้กับ ซุปของเรา สีสันน่าทานมากเลยครับ เป็นลักษณะของครีมมิก ขั้นตอนการทำ ซุปฟักทองก็เสร็จเพียงเท่านี้ ผมมีความเห็นว่า ถ้าเรา ทานซุปฟักทอง ช่วงที่อากาศไม่ค่อยดีประเภท หนาวจัดหรือฝนตก หรือใครมีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยจะสบายเป็นหวัดหรืออะไรเงี้ยครับผมจะทำให้ ช่วยทำให้ลำคอของเราเนี่ย สบายมากขึ้นหลังจากที่ได้รับ ซุปร้อนๆของซุปฟักทองแล้ว ลองเอาไปทำดูนะครับ อร่อยมาก ขอบอก ยังไงก็ หากชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ